สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ AI แม่นยำปลอดภัยไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ @sborobot หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ ถ้าสมัครแล้วนะครับบอกว่ามาจากชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ลีโอเฟอร์ดินานด์นะครับย้อนความหลังป๋าฉุนขาดเห็นฟานนิสเตลรอยแลกเสื้อกับข้างแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังทีมแพ้ ป๋าฉุนขาดลีโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ย้อนความหลังว่าท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันฉุนขาดรุดฟานนิสเตลรอยที่ไปแลกเสื้อกับผู้เล่นแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังที่ทีมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นหลังจบเกมที่ทัพปีศาจแดงบุกไปพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ 3-1 ที่สนามแมนโรดซึ่งหลังจบเกมครับฟานนิสเตลรอยก็เดินเข้าห้องแต่งตัวพร้อมกับเสื้อแข่งของทีมคู่แข่งและจากนั้นนะครับก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นทำให้ความเดือดดาลของป๋าเฟอร์กี้ในห้องแต่งตัวทวีความรุนแรงเพิ่มอีกหลายเท่าตัว เราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ 1-3 ที่สนามแมนโรดโดยซองกูตาทำ2ประตูในวันนั้นนั่นเป็นดาร์บี้แมตช์แรกที่ผมลงเล่นและช่วงเวลาที่ผมได้รู้ว่ามันใหญ่แค่ไหนในห้องแต่งตัวหลังจากนั้นเราเดินเข้าไปแล้วผู้จัดการทีมก็ปิดประตูมันเงียบๆแล้วจู่ๆก็ประทุขึ้นมา ลุดฟานที่ตลอยซึ่งเป็นพระเจ้าในตอนนั้นเดินเข้ามาพร้อมเสื้อของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และผมก็จำได้ว่าท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันด่าเขาแบบยับๆว่า ถ้าฉันเห็นนายคนไหนก็ตามเดินเข้ามาพร้อมกับเสื้อแข่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกนายจะไม่ได้ลงเล่นกับสโมสรแห่งนี้อีกต่อไปเขาเป็นแบบนั้น เขาแค่โมโหตอนนั้นเองที่ผมนั่งและคิดว่านี่คือเกมใหญ่ใช่ไหมผมไม่เคยรู้มาก่อนเกมนั้นและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่ว่าคุณจะชนะมากหรือชนะน้อยผมรู้ว่าสัปดาห์ก่อนนั้นเกมดาร์บี้แมตช์คุณต้องทุ่มเทแบบสุดตัว สอวุ่นทางการของสเปนคาดการเกมแมนยูปะทะบูกับเบียร์เรียลเสี่ยงรุนแรง เสี่ยงเกิดเหตุร้าย ทางการของสเปนออกโรงแถลงการว่าเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเป็นกลุ่มนัดที่เบียร์เรียลจะต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสี่ยงต่อการเกิดเหตุร้ายสูงเนื่องจากอาจจะมีการก่อความวุ่นวายเกิดขึ้นของกลุ่มคนหัวรุนแรง ปีศาจแดงมีคิวบุกไปต่อกรเรือดำน้ำสีเหลืองเบียร์เรียลในสัปดาห์หน้าของเกมในกลุ่มถ้วยหูโตสุดของในศึกยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยในนัดแรกทั้งสองฝ่าย บูกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโดยแมนยูนะครับเจ้าบ้านแซงชนะไป 2-1 โดยมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นฮีโร่พังประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 5 อย่างไรก็ดีนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนคณะกรรมการต่อต้านความรุนแรงของเมืองกระทิงดุเชื่อว่าน่าจะมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นในเกมวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งกุนซืออุไนเอมลี่จะคุมทัพทีมบูกับโอเลกานาโซชาอีกยกโดยปัจจุบันนะครับหลังผ่านไป4นัดแมนยูมีแต้มเท่ากับเบียร์เรียล7แต้มขณะที่อตาลันตัมี5แต้มตามมาด้วยยังบอยซึ่งเก็บได้3แต้ม รายงานเปิดเผยว่ากลุ่มที่ต้องการก่อความรุนแรงมีเจตนามุ่งใช้เกมที่สนามเอสตาดิโอนเดราเซรามิกาก่อเหตุร้ายจึงทำให้ฝ่ายรักษาความปลอดภัยพร้อมเกณฑ์ กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาคุมเข้มทั้งภายในและบริเวณรอบๆสนามนะครับพร้อมกันนี้ก็มีการตรวจสอบแฟนบอลที่มีบัตรเข้าชมเกมอย่างละเอียดด้วยโดยสาวกเรดอาร์มี่ได้รับส่วนแบ่งตั๋วเข้าชมเกมเป็นจำนวน 2,000 ใบคณะกรรมการต่อต้านการใช้ความรุนแรงการเหยียดสีผิวและการเกลียดชังชาวต่างชาติในเกมกีฬาของประเทศว่าเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างบียาร์เรอัลกับแมนยูในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้มีความเสี่ยงสูงมากที่จะเกิดเหตุการณ์การประท้วงและการประทะกับทางด้านตำรวจของสเปนนะครับ ซึ่งทางการสเปนแถลงการสั้นๆ ยูเวนตุสแผนสูงหวังยืมแข้งสำรองแมนยูระยะยาวก่อนซื้อขาดในภายหลัง มีรายงานมาว่าสโมสรยูเวนตุสนะครับยักษ์ใหญ่แห่งศึกกัลโชเซอิตาลีให้ความสนใจพร้อมทับทามอังโตนี่มาร์ซิยาลกองหน้าตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยดาวยิงเฟรนช์แมนนะครับได้รับโอกาสในการออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงน้อยลงนะฮะหลังจากการย้ายกลับมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของคริสเตียโนโรนัลโดทำให้มีข่าวออกมาว่าเจ้าตัวกำลังคิดเรื่องการย้ายทีมเพื่อการลงสนามมากขึ้นซึ่งอาจจะเป็นช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยกัชโชเมกาโตนะครับสื่อชื่อดังของอิตาลีระบุว่าสโมสรยูเวนตุสในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีกำลังทำการยื่นข้อเสนอขอดึงตัวมาร์กซิยาลไปไล่ล่าตะข่ายในเมืองตูรินในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ แต่ด้วยความที่นักเตะไม่ค่อยได้ลงสนามจึงทำให้อาจต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนกว่าเดิม รายงานระบุว่าทีมจมาลายูเวนตุสอาจจะยื่นข้อเสนอเป็นการยืมตัวระยะยาวก่อน1 ปีครึ่งนะฮะพร้อมกับมีออปชั่นซื้อขาดด้วยสัญญา 30 ล้านยูโรหรือประมาณ 26 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 อีกครั้ง มาร์ซิยาลนะครับเพิ่งได้ลงเล่นนะครับไปแสดงในการนี้เพียงแค่ 7 นัดเท่านั้นโดยยิงได้ 1 ประตูจากนัดที่เสมอกับเอเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่กี่เดือนก่อนนะครับ แม็กโทมิเน่หายป่วยผีหวังลงซ้อมก่อนเยือนต่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหวังว่าสกอตแม็กโทมิเน่กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์จะสามารถลงซ้อมได้ในสัปดาห์นี้และพร้อมสำหรับเกมเยือนวัตฟอร์ด แม็กโทมิเน่ครับมีชื่ออยู่ในนามทีมชาติสกอตแลนด์ในเดือนพฤศจิกายนแต่ก็ต้องถอนตัวเพราะมีอาการป่วยพลาดช่วยทีมทั้ง2เกมในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกที่ชนะมอลโดวาและเดนมาร์ก ข่าวดีของโอเลกุนนาร์โซชานะครับคือแม็กโทมิเน่หายป่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็หวังว่าจะไม่มีปฏิกิริยาใดๆเกิดขึ้นและกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์จะสามารถลงซ้อมได้ตามปกติในสัปดาห์นี้ และเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเกมเยือนวัตฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นี้ อย่างไรก็ตามโซชาจะไม่มีปอบากับราฟาเอล วารานที่บาดเจ็บ เอดิสัน คาวานี่ก็มีปัญหาไม่ได้มีชื่อในทีมชาติอุรุกวัยในเดือนนี้ และอีก2คนนั่นก็คือลุคชอกับมาคัส รัชฟอร์ดถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษแล้วสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะพบกับวัตฟอร์ดในเกมนัดต่อไปและจากนั้นก็เป็นโปรแกรมหนักเลยทั้งนั้นนะฮะในการไปเยือนบียาร์เรอัลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ2เกมพรีเมียร์ลีกในการเยือนเชลซีต่อด้วยเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับช่วงนี้งานชุกเลยฮะสำหรับโอเล กุนนาร์ โซชานะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะผ่านไปได้หรือไม่ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่17พฤศจิกายนนะครับ